ให้คนอื่นไปถาม
อ๋อ บ่ต้องให้คนอื่นไปถาม
อืม เจ้ายินบ่หันนี่
ได้ยินอยู่
<laughs>
เอาหนูก็ว่าเพิ่นก็บอกอยู่เด้เมื่อกี้นี่ แม่นบ่แม่
อืม
โอ้เพิ่นเคยให้เนาะแม่เนาะ แม่นบ่
แม่น แต่กี้บ่มีใครสนใจแกนะ
แต่ว่า บ่ มันเป็นจั่งใดคือว่าบ่มีไผสนใจ
YouTube คือไม่มีใครสนใจแกแกบอกแต่โดนๆออก789ก็คือบัดนี้
อืมบ่
บัดที่นี่ก็ออกอีหลีมาต่อมามันออกไปแล้วก็คือบ่สนใจมันก็ออกบ่อย
ค่ะ
ร้านออกบ่อยก็เลยออกไปแล้วมันก็ออกอีกคือเก่า
จ้ะแม่
ไม่มีใครสนใจ
บ่มีไผสนใจ
อืม
ออกแล้วมีสิทธิ์ออกอีก
มันก็ออก <chuckles>
อืม
อืม
789นะครับจริงๆเนาะ
น้อง
เป็นไดจะว่ามันน่ะ
น้องแก้ว
ก็คือจบเลยเราเบิ่งแล้วแม่นบ่ล่ะ
อืม
เห็นบ่เราเบิ่งหั้นนี่ก็คือจบเลยเห็นบ่
หนูไปถามอยู่เมื่อกี้นั่นแต่ว่าเพิ่นบ่ได้เว้าเป็นตัวเลขมีแต่ฮ้องหนูก็ตีเอาเนาะ
พาย่างหนีเลย อืมแต่ฮ้อง
หนูก็บ่รู้ว่า
เห็นบ่ว่าหั้นเห็นบ่789เห็นบ่ พาเจ้าหนีมาเลย
แต่ว่าเพิ่นเว้าชัดเลยเนาะแม่เนาะ789
ฝันเห็นบ้านเห็นเรือนเห็นซานก็เลยหามักหก
ฮะ ฝัน
ฝันเห็นอันเรือนเห็นบ้านเห็นหยังจั่งซี้ก็เลยมาหามักหกอะนะ
อ๋องวดนี้บ่แม่
อืม
อืมแม่น่ะฝันเห็นเฮือนเห็นซาน
เห็นบ้านเห็นหยังอะนะ
แม่ก็เลยตีเป็นเลข
แม่แม่มัก5กับ6
56 5665สิบ่ มีตัวเดียวบ่จ้ะ
ชอบมันต้องมี5กับมี5มี6อะไรอย่างนี้นะ
ค่ะ
คิดว่านะ
อันฝันว่าจะไดก็งวดนี้ค่ะ
นั่นน่ะฝันเห็นบ้านคนน่ะ
บ้านเฮาคือบ้านเขา
บ้านบ้านบ้าน บ้านแบบพี่น้องกัน
โอ้เคยฝันเห็นเขาบ่ค่ะ
เฮ้ยก็เคยเห็นตัวเนาะ
อืมแล้วเคยเข้าบ่บัดนี้เลขมันเข้าบ่
เคยอยู่ กะขาฝันเห็นเรือนเห็นบ้านคนจั่งซี้ก็คือมี5กับ6โลด
อ๋อเลขมันจะเข้า เคยถูกแม่นบ่ที่ฝันแบบนี้
ก็เคยถึงตัวมี5มี6โลด
โอ้
ฝันเห็นเรือนเนี่ย
นกแก้วก็บอกถูก
แต่ว่าจ้ อมืออีกแม่นบ่เนาะ
ต้องรอเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง
แม่นๆต้องรอเนาะ
ค่ะ
มันก็ยังโดนมืออยู่เดะ
ส่วนมากแม่เอาเป็น ส่วนมากแม่เอาเป็นเลขฝันบ่แม่
มันก็ยังโดนอยู่เดะล่ะ ของแม่น่ะบ่เอาไปเลขฝัน
จ้ะ ฝันอย่างเดียวบ่
ห่าก่อนนี่ก็ฝัน0 0มาแน่นอนก็เอา20 นั่นดิ
ฮะ เอาหาก่อนอีแม่ฝันว่าหยังเกาะ
0มากเลย แต่รับประกัน0
รับประกันศูนย์
ก็ออก 20จริงๆ
ป๊าดเจ้าคือแม่นแท้ <laughs> โอ้
มัน0เดะ
แม่รับประกันศูนย์ว่าซั่น
ฝันเห็นไหมมาศูนย์เนี่ย
แบบว่าเราเครียดให้คนนั้นคนนี้อะนะ
อืม
อืมครับ
อืม
เครียดมากเลยศูนย์เครียดให้มากเลย
ค่ะ ค่ะ
ตกลงก็เลยโอ๊ย
ศูนย์มาแน่
รับประกันมาเนี่ยก็มา20นะ
โอ้เข้า20เลยเนาะ
อ้าวคือบ่ปรุง
ปรุงแล้วเด้
ใส่แหมแซ่บบ่น่ะ
หนูปรุงแล้วเมื่อกี้แซ่บอยู่แล้วแม่เฮ็ดนั่นคิดฮอดอยู่นะคะ
จะพักมาอยู่ทางมุมใดอะ
ก็อยู่บ้าน
ไปเรื่อยๆ
มหาชัยแม่อืม
ไปเรื่อยๆร้อนอ้าวเนาะฝนตกดีบ่
เออ ตก
อืม
220งวดที่แล้วงวดนี้อีหยังมาล้านเปอร์เซ็นต์บัดนี้
ยังบ่รู้เดะมันยังไกลเดะมันต้อง มันสิฝันจ่อๆเดะ
หึ
อีกคืนสองคืนหวยออกเราจะฝันมาเลย
อ๋อหมายความว่าเลขของแม่นี่คันใกล้มื้อจั่งสิมั่นใจ
หมายความว่า คันมั่นใจว่ามาตัวใดก็มา
อืม
ว่าหั้นคือฝันสูนแรงแท้ก็แม่นอีหลีเลย
ถ้าแม่นบ่ใกล้มื้อนี่คือบ่มั่นติ
บ่มั่นแต่ว่าก็คิดในใจก็ว่าตัวนั้นตัวนี้เดะแต่ว่าเราถ้าเบิ่งซะก่อนแม่นบ่เนาะ
จ้ะ ค่ะ
แต่ว่าเจ้าน่าสิอัดใส่กินเนาะ
อัดแล้วเมื่อกี้
789 789ก็เปิดดูเลย
จ้า
แล้วก็ส่งไปเลย
นี่ร้าน FC เพิ่นฟังเบิ่งอยู่ในนี่ล่ะ
เออ เห็นไหมถ้าบอกแล้วเราก็หยุดเลยไม่ต้องถามอีกเห็นไหม
หมายความว่า
มันก็ฟังเราอยู่เดะ
ถ้านกแก้วเพิ่นบอกนี่คือเธอเดียวแล้วเลย
มันฟังเรา เออแล้วเริ่มต้องอีกเห็นบ่
บ่ต้องถามอีก
แม่มันก็ฟังเราบอกเลขแหน่มันก็พูดตามเราบอกเลขแหน่บอกเลขแหน่พอฟังอีกแล้วมันฟังเราอีกเดะบัดนี้789 789เห็นบ่
อืมๆเห็น
จบเลย
ได้ยินชัดอยู่เด้บังหัน
ชัดผู้ข้อยเลี้ยงข้อยรู้เนาะ
อืม
789เลยแม่
ถามเพิ่นเป็นหยัง
บอกครับ
<laughs>
น่าเลี้ยงมาโดนปานใดแล้ว
หยังเกาะลูก
โดนอยู่นำแม่โดนปานใดแล้ว
โดน3 ปีเดะ3 ปีกว่าเดะเพิ่นนี่อั่นขุนทองก็บ่ทันนั่นเพิ่นยังอ่อนก็ยังบ่ทันปานใดสู้เอี้ยงดำไม่ได้ถ้าขุนทองยังไม่เท่าไรพูดอยู่ก็ยังไม่เท่าไร
อืม อันตัวที่บอกเลขนี่ชื่อหยังแม่
ก็
เอี้ยงดำบ่
เฮาก็เอิ้นแต่เอี้ยงดำเอี้ยง
อืม น้องเอี้ยงบ่
เออน้องเอี้ยง
อืมน้องเอี้ยง
อันนั้นก็เออก็เอิ้นเพิ่นว่าน้องเอี้ยง
น้องเอี้ยงนี่ได้87เด้อพี่น้องงวดนี้นั่น789ว่าซั่นส่วนความฝันของแม่นี้จะเป็น5665มั้ง
อือฮึ เออมันฝันเห็นบ้านแต่ยังไม่แน่ใจให้ดูให้ชัดๆก่อนพอดีเรียกจ๊ะจ๋าใช่ไหม
หนูให้หนูมามื้อใดหนูสิแวะมาเล่นนำแม่
เออมื้อจ้อมื้อเดี๋ยวก็นั่งเบิ่งแม่นบ่เนาะจั่งฟังไปหาไปบ้านนอกบ้านนาไปจั่งซั้นตั่วเนาะ
15 ได้บ่
15เนาะ
หนูสิแวะมาเล่นนำแม่
15ตรงกับวันอาทิตย์เหรอวันอาทิตย์เออมาถามนกอีกเนาะมาถามนกอีกอย่าพึ่ง
แม่น เดี๋ยววันที่15เจ๊ตังสิแวะมาหาแม่สิว่าอั่นว่าน้องเอี้ยงเพิ่นได้ตัวใดให้แม่ถามเพิ่นโลด
น้องเอี้ยงตัวเอี้ยง ถามเลยเดี๋ยวจะอ่านไปเลยมันแกสิตอบเห็นบ่มาฟังเฮาพอฟังจบแล้ว
ค่ะ
789 789เนาะ
อืม
แกว่าชัดรอฟังอีก
789 789
โอ้เป็นไหนสามตัวเลยแต่789
ช่วงหนึ่งอย่า
ครับ
ช่วงหนึ่งเพิ่นให้ข้อยเนาะครั้งแรกๆข้อยซื้อเบิดลอตเตอรี่เพิ่นเบิดอันนี้เจ้าให้
อืม
ซื้อไปเบิดบัดต่อมาออกนำก้นโอ๊ยเท่าใดก็ฮ้องเสียดายก็ถามใหม่ใกล้วันหวยออกให้แกพูดชัดๆแม่นบ่เนาะ
ใกล้วันหวยออกมันจั่งสิชัวร์เนาะแม่เนาะ
เอออย่างงี้เพื่อใกล้วันหวยออก
เพราะว่าตอนนี้มื้อนี้มันเป็นวันที่ 12จ้ะ
12อย่าเลขมันไม่แน่นอนมันก็หมุนไปหมุนมาอยู่นั่นแหละเลขวกวนไปวนมาเดี๋ยวก็ออกเดี๋ยวก็ออก
แม่น
ขนาด9779ยังหมุนไปหมุนมายังออกยังไม่อย่าไปเชื่อมันเรื่องเลข
รอดูอีกครั้งหนึ่งใกล้วัน
อืม มันเป็นอย่างนี้มันก็หมุนไปหมุนมา ออกแล้วก็ออกซ้ำที่ซ้ำซากหมุนไปหมุนมา
ถ้าเบิ่งว่าน้องเพิ่นสิเปลี่ยนตัวเลขบ่
อืม ถ่ายเอารูปเพิ่นเดียวเพิ่นสิพึ่งขนออกมา
บ่
คือเราเห็นในโทรศัพท์น่ะเขาเฮ็ดให้เบิ่งแม่นบ่เนาะเขาไปถามเลขอันนำนกนำหยังนั่นนะ
จ้ะ อืม อืม
เราก็กดไปโทรศัพท์คือข้อยกดเบิ่งสิก็เห็นอยู่เรื่อยเบิ่งนกอิหยังสิบอกเพิ่นก็พึ่งขนเพิ่นสิออกมาเขาก็ถามเพิ่นน่ะนะ อันนั้นก็เบิ่งอัน
คือนกนี่อยู่นำคนถามพร้อมเด้
แม่นนำคนถามที่ว่ามันก็ฟังเราเห็นบ่
อืมแม่นแต่ว่า มันก็จะคุ้นเคยกับผู้อันนี้แหละกับผู้อยู่ผู้เลี้ยง
ผู้เลี้ยง เห็นบ่คนอื่นอย่าไปถาม
แม่น
เขาก็ถามมัน
งานอะไรว่าไปไปคือมันตื่นเพราะอะไรยางออกมาอยู่
เออมันตื่นมันย้านมันย้าน คันข้อยว่ามันก็พึ่งขนใส่เห็นมันก็แก๊กๆๆเห็นบ่
ค่ะ
พึ่งขนใส่แก๊กๆถ่ายรูปเพิ่นบัดนี้789เจ้าอัดเท่านี้ไว้บัดทีนี้
จ้ะแม่
เนาะ เขาสิได้ยินออกมาเลย
แม่ เดี๋ยวให้ FC เบิ่งย้อนหลังอีกเทื่อนึงนะคะ FC เพราะว่าตอนที่นกบอกเพิ่นบอกแค่ครั้งเดียวเนาะแม่เนาะ
แม่น
แสดงว่าผู้เทื่อนี่ก็บ่ได้บอกหลายเทื่อ
ไม่ <coughs> แมวอีกให้เจ้าของถามนะ เห็นบ่เพิ่นสิพึ่งออกมาแจ๊ะๆๆของเพิ่นเห็นบ่
บอกเทื่อเดียวจบเลย
มันเจ๊กแม่นเห็นบ่
ขนาดแม่เรียกเพิ่นมาจังไดอะ
ฮะ
เอิ้นซื้อมันมาจังไดอะ
โอ้
เรื่องจ๋าคุณบอก
เอี้ยงจ๋า
อ๋อ
แก้วจ๋าเพิ่นก็แก้วนำเรา
อืมเจ้าจ๋าบอก
แก้วจ๋าเอี้ยงจ๋า มันก็พูดตาม หาเลาะนำบ้านเราไปจั่งซี้ล่ะแม่นบ่ ไปหาเลาะเบิ่งเลขพู้นนะเท่านั้นเท่านี้
ค่ะ
แม่นบ่ล่ะเนาะ
แม่ก็ฝันบ่ค่อยได้หลายตัวแม่นบ่ได้ตัวเดียวหางเดียวบ่แม่
บ่ฝันจั่งซี้แต่ว่าคันน่ะมั่นใจให้มันใกล้ๆวันหวยออกก่อน
อืม แต่ว่าเมื่อกี้อิหยังก็แม่บอกว่าศูนย์มาล้านเปอร์เซ็นต์บ่
ชุดที่แล้วแหม
อืม
แม่นฝันศูนย์คัก
อืม
แต่ว่าจักสิเป็นตัวอิหยังบ่เนาะอย่าฟ้าวมันทันละจ้อมือ
อืม ถ้าเบิ่งอีกครั้งหนึ่งเนาะแม่เนาะ
แม่น
เราวันที่15จะมาใหม่
เลขดีๆเลขดีๆ
แก้วจ๋าบอกเลขแน่ บอกเลขแน่จ้า เลขที่ออกตัวใด แม่มาถามให้แน่จ้า แม่บอกว่าเคยถือ87พี่น้องเอางวดนี้ดู
ย่าจ๋า ย่าบอกเลขแหน่บอกเลขก่อนบอกเลขก่อน ย่าจ๋าน่ะบอกเลขก่อน บอกเลขแหน่บอกเลขแหน่ บอกเลขแหน่ พอแล้วบอกเลขบอกเลขบอกเลข
ฮะได้ยินแล้วพี่น้อง <laughs> พอแล้วพอแล้ว ตัวใดแม่ตัวใดเว้าสู่ FC ฟังใหม่ดู
ได้ยินไหมได้ยินไหมเมื่อกี้789ได้ยินไหม789
ฮะ
789
ชัดๆแม่ชัดๆ
บอกว่า789
789เนาะแม่เนาะอ่ะคุณแม่บอกว่า789เจ๊ตังก็ได้ยิน
ได้ยินไหมเมื่อกี้
789แม่นเว้าเธอเดียวเท่านั้นอ่ะตัวเดียวหางเดียวเม็ดเดียวพี่น้อง ตัดเลนอย่าลืมนะคะ7887นะคะ แล้วก็7997นะคะ
789บอกว่า
แล้วก็8998เนาะแม่เนาะ
งานจะพูดว่าเปิดใจเขาเบิ่งเพื่อเขาได้ยิน
จ้า เปิดตัวเนาะ
เออนั่นแหละ
กำลังอัด
สองครั้งแล้วนะ
ให้เขาอันนั้นเนาะแม่เนาะคุณแม่ยังอะค่ะฮะร้านอะไรนะนี่
เจ้าของนกก็คือร้านก๋วยเตี๋ยวเรียกะทิสดแม่สมบัติ
แม่ โอ้แม่สมบัติอ่ะโอเค แม่ขอบคุณหลายๆจ้ะ
บอกไปแล้วจ้ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบายสุขๆมันๆเนาะแม่เนาะ
ใช้วิจารณญาณในการรับชม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ